สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนนรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ ทุกวันจันทร์แบบนี้เรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจ ในวันนี้แนนบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสนช ภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารไทย เกี่ยวข้องกันแบบไหนไปหาคำตอบพร้อมๆกันได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูอาหารไทยนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเมนูที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจ อยากจะได้มีโอกาสในการลองลิ้มชิมรสค่ะ เสน่ห์ของอาหารไทยนั้นอยู่ที่เรื่องของวัตถุดิบในการปรุงแต่งอาหาร โดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบโหระพา ใบกระเพรา พริก ขิง ข่า หรือว่ากระเทียม นี่แค่ยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการประกอบอาหาร เพราะว่าอาหารไทยนั้นใช้ในเรื่องของน้ำมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ระยะเวลาในการประกอบอาหารนั้นก็ใช้เวลาสั้นไม่มากจนเกินไป จึงทำให้สามารถที่จะคงคุณค่าในเรื่องของรสชาติอาหารไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรื่องของรสชาติอาหารนั้นมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการรับรู้กลิ่นค่ะ โดยทั่วไปนะคะมนุษย์นั้นสามารถที่จะรับรู้กลิ่นได้โดยผ่านทางการสูดดมสารระเหยเข้าไปทางจมูกนี่แหละค่ะ แล้วก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนหน้าเพื่อทำการแปลผลออกมา เรื่องของการรับรู้รสชาติอาหารของมนุษย์นั้นจะประกอบไปด้วยสองหลักใหญ่ๆ นั่นก็คือเรื่องของการรับรู้กลิ่น แล้วก็เรื่องของการรับรู้รสค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เรารับประทานแล้วก็เคี้ยวอาหารอยู่ในปากค่ะ เจ้าโพรงจมูกตัวนี้นะคะ ที่เชื่อมต่ออยู่ในช่องปากก็จะทำให้สามารถรับโมเลกุลของกลิ่นอาหาร แล้วก็สามารถที่จะส่งสัญญาณไปยังสมองทำให้สมองของเรานั้นสามารถที่จะรับรู้ได้ทั้งเรื่องของกลิ่น แล้วก็เรื่องของรสชาติอาหารไปพร้อมๆกันค่ะ พอแนนพูดถึงเรื่องของอาหารก็อธิบายกันไปสักไกลเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับเครื่องนวัตกรรมที่สามารถจะวัดมาตรฐานรสชาติของอาหารไทย หรือเรียกกันว่า e-delicious กันดีกว่าค่ะ เจ้าเครื่องวิเคราะห์รสชาติของอาหารเครื่องนี้เป็นเครื่องมือที่มีทั้งจมูกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์และลิ้นอิเล็กทรอนิกส์ โดยเป็นชุดเครื่องตรวจวิเคราะห์แบบกึ่งอัตโนมัติที่สามารถจะตรวจวิเคราะห์กลิ่นและรสชาติของอาหาร เช่นเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด แล้วก็รสอูมามิที่แนนพูดถึงค่ะ โดยตัวเครื่องจะประกอบด้วยส่วนหลักๆ คือ จมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-nose ซึ่งจะประกอบไปด้วยแก๊สเซนเซอร์สำหรับตรวจวัดสารระเหยที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการตรวจวัดกลิ่นอาหารไทยโดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของเจ้าเครื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือลิ้นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-tone ที่เป็นเครื่องสามารถจะรับรู้รสชาติต่างๆของอาหารไทยได้ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะทำการตรวจวัด แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังส่วนประมวลกลางนั่นก็คือ ซี พี ยู เพื่อทำการคำนวณแล้วก็แสดงผลผ่านหน่วยแสดงผลแบบกราฟิกต่อไปค่ะสำหรับส่วนที่เป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์มีคุณสมบัติที่ประกอบไปด้วยแก๊สเซนเซอร์จำนวนกว่า สิบหก หัวต่อกันเป็น array ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการตรวจวัดกับกลิ่นของอาหารไทย โดยจะสามารถแยกแยะกลิ่นจากเครื่องปรุงที่เป็นส่วนประกอบหลักของอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตะไคร้ ใบมะกรูด พริก เครื่องแกง และยังสามารถตรวจสอบของกลิ่นอาหารตัวอย่างเทียบกับตัวอย่างอ้างอิง โดยการออกแบบให้มี สอง chamber ซึ่งจะมีระบบการ flow ของตัวอย่างแล้วก็ reference ให้สามารถทำการสลับการดึงกลิ่นเข้ามาทำการวิเคราะห์ได้ อีกทั้งนะคะ ยังมีตัวควบคุมอุณหภูมิ และส่วนของการกวนสารเพื่ออุ่นตัวอย่าง และปรับเปลี่ยนอุณหภูมิขณะวัดได้อีกด้วยค่ะ และรสชาติอูมามิที่แนนพูดถึงนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของรสชาติความกลมกล่อมของอาหารค่ะ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยพื้นฐานของเรื่องรสชาติอาหารโดยตรง นอกเหนือไปจากเรื่องของรสเค็ม รสหวาน รสเปรี้ยว แล้วก็รสขม และรสสุดท้ายที่พูดถึงนั่นก็คือเรื่องของรสอูมามินั่นเองค่ะ โดยรสอูมามิในที่นี้ก็คือรสชาติของกลูตาเมตอิสระ หนึ่งในกรดอะมิโน แล้วก็เป็นองค์ประกอบของโปรตีนที่สามารถจะพบได้ในแหล่งอาหารตามธรรมชาติรวมถึงเครื่องปรุงรสต่างๆ อย่างเช่นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่เราสามารถจะหารับประทานได้ทั่วไป ซึ่งถือว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของการเพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อย แล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเครื่องวัดรสอูมามิหรือว่าอูมามิ Analyzer นั้นจะใช้ในเรื่องของการวัดรสชาติของอาหารในรูปแบบของของเหลวค่ะ ทั้งน้ำซุป น้ำแกง แล้วก็น้ำต้มยำ โดยจะใช้เทคนิคทางเคมีไฟฟ้านะคะ เป็นตัววัดกลูตาเมตในตัวอย่างของอาหารที่จะทำการทดสอบค่ะ อาศัยในเรื่องของสารนำไฟฟ้า และสารเคลือบพิเศษที่อยู่บนอิเล็กโทรดเซนเซอร์ที่ทำปฏิกิริยาเฉพาะกับสารกลูตาเมตเท่านั้น มีการวัดออกมาแล้วก็แสดงค่าหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ให้ความละเอียดรวมถึงความแม่นยำที่สูง แสดงผลผ่านหน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะ ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของขั้นตอนการทำงานของเจ้าเครื่องดังกล่าวกันบ้างนะคะ โดยขั้นตอนของการตรวจวัดนั้น อย่างแรกก็จะเป็นการนำตัวอย่างของอาหารที่ต้องการจะตรวจวัดมาแยกตะกอนโดยการกรอง จากนั้นค่ะก็นำส่วนที่เป็นของเหลวไปทำการทดสอบ แล้วก็เริ่มจากการวิเคราะห์กลิ่นด้วยจมูกอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็นำตัวอย่างดังกล่าวนั้นไปทำการวัดค่าการดูดกลืนแสงในย่าน ยู วี และย่าน Visible ทำการวัดด้วยค่า Brix รวมถึงค่า พี เอช และ Conductivity แล้วจึงนำน้ำนั้นไปตรวจวัดต่อที่เครื่องลิ้นอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะเริ่มต้นจากรสหวาน รสเปรี้ยว รสอูมามิ รสเผ็ด รสเค็ม ตามลำดับค่ะ และสุดท้ายค่ะ เครื่องก็จะทำการส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลกลาง เพื่อคำนวณและแสดงผลออกมาเป็นคะแนน เทียบกับตัวอย่างที่อ้างอิงแล้วสามารถเชื่อถือได้ในเรื่องของรสชาติอาหารค่ะ และต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบเลยนะคะว่าเครื่องวัดมาตรฐานรสชาติอาหารไทยนั้น ได้ถูกเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ ภายใต้งานกาล่าดินเนอร์ส่งเสริมความสำเร็จโครงการ Delicious สู่ตลาดโลกนั่นเองค่ะ เปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ต้องถือว่าเป็นผลงานความสำเร็จในการพัฒนาของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือว่าสนช ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่านี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เพราะว่าเป็นการนำวิทยาศาสตร์ นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการพัฒนาธุรกิจทางด้านอาหารของไทยให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ด้วยคุณสมบัติพิเศษของเครื่องมาตรฐาน หรือว่าเครื่องวัดมาตรฐานรสชาติอาหารไทยนี้ จะทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบในเรื่องของรสชาติอาหารได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มีประสิทธิภาพในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของอาหาร และนอกเหนือจากนี้ทำให้เรานั้นสามารถที่จะช่วยประหยัดเวลาสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ง่ายในเรื่องของการรักษา เรียกว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ และแนนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเครื่องวัดมาตรฐานรสชาติอาหารของไทยนั้นจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริม แล้วก็ได้รับความสนใจกันอย่างมากๆ อยากจะให้ทำกันเป็นแบบมาตรฐาน เพราะนั่นคือคุณภาพและคุณค่าของอาหารไทย ให้ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วกลับมาพบกับสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ณัฐรดาก่อสุวรรณลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ